ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Talk About Movie Halloween ผมจะมาเล่าเรื่องราวของฆาตกรโหดจอมอาฆาต ฝันร้ายแห่งฮาโลวีน และคาแรคเตอร์หน้ากากขาวที่มาพร้อมมีดทำอาหารคู่ใจ เอาไว้ชำแหละเหยื่อที่มันอาฆาตและแค้น มันคือไอคอนสยดสยองแห่งฮาโลวีน และมันคือฆาตกรโรคจิตจอมโหด ที่ใครๆก็กล่าวถึงมัน และมันคือ ไอคอนของฮาโลวีน คำว่าฆาตกรโรคจิต เอาแค่ว่าฟังชื่อมันก็น่าสยดสยองจนไม่มีใครอยากเข้าใกล้แล้ว แม้เราทุกคนจะเข้าใจกันดีว่าฆาตกรเหล่านี้ส่วนใหญ่มักมาจากในหนังหรือในภาพยนตร์ แต่ความน่ากลัวของพวกมัน ก็เพียงพอที่จะทำให้คนที่ได้รับชมรู้สึกหลอนจนขวัญผวา แตกกระเจิงไปได้ไม่น้อยเช่นกันครับ อย่างฆาตกรที่ว่ากันว่าโรคจิตและมีความน่ากลัวติดอันดับต้นๆ คงหนีไม่พ้น ไมเคิล ไมเยอร์ จากภาพยนตร์เรื่องฮาโลวีน ความสยดสยอง โหดร้ายของฆาตกรโรคจิตไมเคิล ไมเยอร์ รายการ Talk About Movie จะมาเล่าประวัติสั้นๆ ของไมเคิล ไมเยอร์ ไมเคิล ไมเยอร์เป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นโดยจอห์น คาร์เพนเตอร์ ถือว่าเป็นตัวละครวายร้ายที่มีคนรู้จักเป็นจำนวนมากสำหรับวงการหนัง ในชื่อไมเคิลฆาตกรสวมหน้ากาก พร้อมด้วยมือมีดปลายแหลมที่พร้อมจะไล่ฆ่าทุกๆคนในวันฮาโลวีน สำหรับตัวละครอย่างไมเคิล ไมเยอร์ ปรากฏตัวสู่สายตาผู้ชมครั้งแรกในหนังเรื่องฮาโลวีนเมื่อปี 1974 จนกลายเป็นฆาตกรที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ชื่อเสียงกระฉ่อนโลก แถมตัวภาพยนตร์เองก็ประสบความสำเร็จอย่างสูง มีภาพของเขาไปปรากฏตามสื่อแนวสยองขวัญมากมาย รวมไปถึงเทศกาลฮาโลวีน ความพิเศษอีกอย่างก็คือไมเคิล ไมเยอร์ คือตัวละครที่มักมีผู้คนแต่งกายเลียนแบบจำนวนมากในช่วงวันฮาโลวีน อีกสิ่งที่ทำให้เขาโด่งดังก็คือชื่อตัวละครได้ไปปรากฏในเกมแนวสยองขวัญ ไม่ก็เกมประเภทการต่อสู้ต่างๆมากมาย อีกสิ่งที่ทำให้ชื่อของเขายังคงอยู่ยังคงกระพันก็คือไมเคิล ไมเยอร์ถูกจัดอันดับให้เป็นฆาตกรที่ไม่มีวันตาย โดยภาพยนตร์ชุดฮาโลวีน มีการสร้างภาคต่อขึ้นมามากมาย รวมถึงการสร้างรีเมคอีกหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งตัวละครอย่างไมเคิล ไมเยอร์ก็ยังคงมีบทบาททุกครั้งจนถึงปัจจุบัน มาว่ากันที่ประวัติของตัวละครในอดีตอย่างไมเคิล ไมเยอร์ สมัยเด็กของผู้ชายซึ่งอาศัยในเมืองเล็กๆเมืองแฮนฟิลด์ อิลลินอยส์แต่แล้วในคืนหนึ่งของวันฮาโลวีนตอนที่เขาอายุเพียง6 ขวบ เขาได้ทำการฆ่าพี่สาวแท้ๆของตนเองโดยมีดทำครัว ต่อมาเขาจึงถูกส่งไปโรงพยาบาลจิตเวชสำหรับรักษาอาการทางจิต กระทั่งอีก 20 ปีถัดจากนั้นมาในคืนหนึ่งของฮาโลวีน ไมเคิล ไมเยอร์ได้แอบหนีจากโรงพยาบาลพร้อมมุ่งมั่นเดินทางมายังเมืองบ้านเกิดของตนเองสวมชุดสีดำปกปิดใบหน้าด้วยหน้ากากขาว พร้อมด้วยมีดทำครัวทำการไล่ล่าสังหารเหยื่อทุกคนที่เขาพบเจอ ความเคราะห์ร้ายสุดๆก็ต้องตกเป็นของลอรี่ สโตด พี่เลี้ยงสาวซึ่งต้องพบเจอกับฆาตกรโรคจิตรายนี้และแน่นอนแหละระหว่างไมเยอร์และสโตดเปรียบเสมือนมวยคู่เอกประจำฮาโลวีนและประจำหนังชุดฮาโลวีนสโตดเธอต้องหาวิธีการเอาชีวิตรอดจากเงื้อมมือมัจจุราชหน้ากากขาวอย่างไมเยอร์ให้จงได้นี่คือความโหดร้ายของตัวละครอย่างไมเคิล ไมเยอร์ที่มันหลอนในใจจริงๆในขณะเดียวกันนั่นเองหมอแซมลูมิสก็เหมือนจะเป็นอัศวินม้าขาวของสโตดจิตแพทย์ผู้ที่ติดตามดูแลอาการของไมเยอร์มาตลอดและเชื่อมั่นว่าไมเยอร์ยังไงก็รักษาอาการจิตหลุดโรคจิตไม่หายขาดแน่นอน หมอแซมจึงตัดสินใจรีบเดินทางเพื่อไปขัดขวางแผนการตามล่าล้างแค้นและการฆาตกรรมสโตดของไมเคิล ไมเยอร์ในครั้งนี้ให้ทันเวลาเป็นยังไงบ้างครับ กับประวัติย่อๆของไมเคิล ไมเยอร์หวังว่าทุกท่านที่คลิกเข้ามาฟังและชมรายการนี้ คงอยากที่จะหามาเก็บไว้และเก็บสะสม ในคอลเลกชันของ DVD และ Blu-ray น่าสะสม สำหรับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมได้ทำคลิปอีกต่อไปสวัสดีครับ
Talk About Movie by Samuel.